สาม เจ มีมามีให้จองได้แค่กี่ลูกเอง เก้า สิบเก้าลูก แม่สเวตเตอร์ได้แค่สิบเก้าลูกนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนใกล้แล้วเนาะใกล้แล้วอ่ะหนูโชว์เลยลูกพันเก้าแม่ขา พันเก้าร้อยนะสเวตเตอร์คอกลม นะคะ ของป้ายบลูศูนย์ศูนย์สาม เจ นะคะ ถ้าใครจะทันใครจะเอาพันเก้าแม่เตรียมพิมพ์รหัสรอสิบเอ็ดโมง ส่งปุ๊บส่งปั๊บได้เลยนะคะ บอกเลยผ้าดีล็อตเนี้ยปรับสเปคมาใหม่ลูกค้านะคะ ให้ขยับเป็นผ้าแบบผ้าหนาผ้าที่ลูกค้าชอบเลย ไซส์คะเล็กใหญ่นะคะ ลูกค้า นะคะ กระโปรงยีนยาวยังเลยค่ะ พี่กระโปรงยีนยาวอาจจะยังไม่ได้เปิดนะคะพี่จ๋าแต่ว่ารอจองรอ ซี เอฟ ได้ ถ้าของบูอ่ะแม่มั่นใจได้เลยโรงงานบูคัดของค่อนข้างดีนะคัดของค่อนข้างดีพวกงานโซนเอ่อโซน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 แบบกระโปรงกางเกงยีนอ่ะสวย นะคะ กระบอกลิซ่าเดี๋ยวเปิดในไลฟ์ด้วยค่ะพี่ระบบดูดทำยังไงคะพี่แนนเอ่อถ้าเป็นลูกค้าใหม่ C เอ่อทักแชทก่อน ซี เอฟ นะ แล้วก็รหัส ซี เอฟ อะค่ะพี่จะมีอัปเดตไปแล้วในไลน์กลุ่ม แล้วก็ทางหน้าเพจนะคะ ลูกค้าแต่ถ้าอยู่ในไลน์กลุ่มอะแม่จะได้เห็นราคาสินค้าด้วยราคาของแต่ละงานนะว่าอะไรราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ ลูกค้าขาเริ่ม สิบเอ็ดโมงตอนนี้ สิบโมงห้าสิบแปด แล้ว สิบเอ็ดโมงแม่พิมพ์รหัส ซี เอฟ เข้ามาในไลฟ์สดหรือว่าทางแชทก็ได้นะคะสิบเอ็ดโมงตรงนะลูกค้าระบบจะเริ่มดูด ถ้าเกิด ซี เอฟ มาก่อนเวลาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วระบบมันดูดไปอะค่ะแม่หนูขออนุญาตยกเลิกทุกกรณีนะลูกค้าคาร์ดิแกนหนาปานกลางมีรีวิวค่ะพี่แล้วก็บอกเลยว่าล็อตเนี้ยได้รุ่นขอบล้วนมาด้วยนะคะเอ่อคาร์ดิแกนขอบล้วนสเวตเตอร์ไหมพรมขอบล้วนซึ่งน่ารักมาก น่ารักมากพี่ๆล็อตเนี้ยตัวพรีเมียมอ่ะหนูไม่ได้ต่อโปร สามพันห้าร้อย แล้วนะล็อตนี้ได้มาน้อยมากจริงๆ ลูกค้า ตัวสเวตเตอร์พรีเมียมแถมได้มาไม่ครบตามจำนวนด้วยจะเป็นราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเอ่อคาร์ดิแกนคาร์ดิแกนก็จะเป็นราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกัน ยกเว้นรุ่น crop ถ้ารุ่น crop ราคาจะจะถูกลงตัวสเวตเตอร์ไหมพรม crop จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะคะลูกค้าชุดนอนเปิดรีวิวไว้วันนี้ชุดนอนอาจจะได้เป็นรอบบ่ายนะคะ ลูกค้า แต่ว่ารอบเช้าอ่ะมีตึมเลย มีตึมเลยแม่ ตัวที่ run ทางหน้าเพจเมื่อวานนี้ทุกรุ่นเลยนะคะ เสื้อยืด crop เออน้องแจ้งก่อนเสื้อยืด crop แม่เสื้อยืด crop นะคะ ราคาดีนะ น้องปรับราคาลงมาให้ แต่จริงๆราคาทุนมาสูงกว่าแพนด้าอีก แต่ว่าสเปคงานนะคะแม่ของเขาจะปนดำมาค่อนข้างเยอะนะคะ เสื้อ crop ตัวเสื้อยืด crop นะของป้ายบลูเพิ่งได้มาล็อตแรกเลย อันนี้เปิดเช็คงานแล้ว ก็อาจจะมีติดแนวไซส์ใหญ่ด้วยลูกค้านะคะ แล้วก็จะปนดำมาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะอันนี้น้องแจ้งก่อนแต่ราคาเบาๆ จากปกติแพนด้าหนูจะขายอยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อย ใช่ไหม แต่ว่าน้องบลูหนูปรับโหลดราคาลงมาให้ แม่แทบจะเป็นราคาทุนแล้ว ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้า ถ้าใครอยากจองตัวเสื้อ crop แฟชั่นเดี๋ยว เออจองไว้ก่อนก็ได้ หรือว่ารอดูรีวิวก็ได้ ส่วนสเวตเตอร์คอกลมแม่ อุ้ยเปิดยัง
เปิดแล้ว
เปิดระบบไปแล้วนี่ใช่ไหมโอเค
เปิดแล้วค่ะ
แม่ สิบเอ็ดโมงแล้วนะ เปิดระบบดูดเรียบร้อยค่ะลูกค้า สเวตเตอร์คอกลมรุ่นที่น้องโชว์อยู่นี้จัดโปรแค่หนึ่งพันเก้าร้อยได้ได้หมดแล้วขอบคุณมาก
เด็กหมดค่ะ โค้ชชามัวหมดค่ะ
ชอบมาก แม่โค้ชชามัวหมดแล้ว
แล้วก็เกงยีนิซ่าหมดจ้า
ยีลิซ่าหมดแล้วเหลือแต่ลูกรีวิวนะ
เสื้อยืดขอบหมดจ้า
ยืด crop ก็หมดแล้วเหลือแต่ลูกรีวิวเหมือนกัน
แล้วก็ แอล ดับเบิลยูยี่สิบหมดค่ะ
แรงมาก แอล ดับเบิลยู สองศูนย์ หมดแล้ว ลูกค้า แอล ดับเบิลยู สองศูนย์ นะหนูไม่มี rate ส่งด้วยนะแม่ แอล ดับเบิลยู สองศูนย์ มีรุ่น crop อยู่ใช่ปะ
ใช
เดี๋ยวลอง่เช็ครุ่น crop ลูกค้า รุ่น crop กับสเวตเตอร์ไหมพรมรุ่น
ตอนนี้ขอบเหลือสิบเก้าลูกค่ะ
crop ยังมี อะไรนะ
ตอนนี้รุ่นขอบเหลือสิบเก้า
รุ่น crop เหลือ สิบเก้า ลูก สเวตเตอร์ล่ะศูนย์ศูนย์สามเจ
สเวตเตอร์ฮูดเหลือหนึ่งค่ะ
อุ้ยเว hood hood เหลือหนึ่งลูกลูกค้า hood hood งานดีนะ hood งานดีเลย ส่วนสเวตเตอร์คอกลม ศูนย์ศูนย์ สาม เจ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท จะเป็นรุ่นที่น้องโชว์เลย
สเวตเตอร์ฮูดหมดค่ะ แล้วก็ศูนย์ศูนย์สาม เจ ยังเหลือเก้าลูกค่ะ
ศูนย์ศูนย์ สาม เจ เหลือเก้าลูกแม่แม่รุ่นที่โชว์นี่เลย รุ่นที่โชว์เลยนะ รหัส ซี เอฟ อะไรอ่ะ
ห้า ซี เอฟ บอยไม้ศูนย์สองค่ะ
บอใบไม้ศูนย์สองใครอยากได้ ศูนย์ศูนย์ สาม เจ แม่นะคะ ศูนย์ศูนย์ สาม เจ นะ พิมพ์บอใบไม้ศูนย์สองได้เลย หนูเอาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทลูกค้า นะคะ เอาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแม่ จัดให้สวยๆเลยลูกค้า ด้านหลังงานสวยสีสันโคตรดี เก้าลูกใช่ไหม เหลือแค่เก้าลูกคอกลมบอใบไม้ศูนย์สองมาได้เลย เดทเด็กหมดแล้วแม่จ๋าหนูแจ้งก่อนสเปคงานเดทเด็กจะไม่เหมือนแพนด้านะลูกค้า งานเดทเด็กของบลูจะออกแนวคาเฟ่นะคะ ถ้าแม่แม่ติดงานเจ้าหญิงเยอะๆอ่ะแม่อาจจะไม่ไม่ตอบโจทย์นะแม่แม่หนูแจ้งก่อน เพราะว่าบางทีแบบว่าเป็นแม่แม่ที่เคยเล่นเล่นงานแพนด้ากันแล้วแบบว่ามาเปิดตัวบลูแล้วจะไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าน้องกลัวจะไม่ถูกใจน้องแจ้งไว้ก่อนนะไหมพรมเด็กยังอยู่ไหม เอ สามหก
เดี๋ยวเช็คให้นะคะ
เอสามหก ยังมีไหมคอกลมพันเก้าแม่ เดี๋ยวหนูแขวนไว้ด้านหลังให้ดู เอ้ยลูกรีวิวมีใครอยากได้ไหม ลูกรีวิวหัวหัวออกดีเหมือนกันนะ ถ้าไม่บางค่ะแม่ ผ้าไม่บางถ้ามีติดตัวบางก็คือนิดหน่อยแค่นั้นเอง แค่นิดหน่อยค้าไซส์เล็กใหญ่เหมือนเดิม แต่ชอบสีเขาดีมาก
ทำไมมัน
นะคะ ไว้หนาแรงมากแป๊บนึงนะแม่นะแป๊บนึง
ไม่ได้นะ ไปนะ
บอกพี่ระบบดูดแป๊บนึงคุณคุณมุกอยู่ไหน
แอนดู โบกัน แมนยูห้าพอ
ไม่อะไร
มาอยู่ห้าพอ จบเกมเหงื่อท่วม
ลบเหรอ
ไม่เป็นไรอะเป็นไรอะเฮ้ยไม่เป็นไรอะ เหี้ยเต้นเฉยเลย
อยู่ห้าพอ
เป็นไรเป็นไร
เออเหี้ยเป็นไรเจ๊เจ๊เจ
อะไร กดใจ๊แล้วกดไลน์ต่อ
ส่งกล้องมาส่งกล้องมา
นะ
แม่แป๊บนึงนะ
กดใจแล้วกดไลน์ต่อ
วีลิสหมดอายุอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ซี เอฟ กันมาใครได้แล้วได้นะคะใครยังไม่ได้เดี๋ยวรอก่อนตอนนี้เบรกแป๊บนึงเดี๋ยวหนูเติมเติมระบบให้ก่อนแม่แป๊บเดียวหมดแล้ว แม่วีลิสหมดวีลิสหมดดูดกันเป็นพันเติมเดือนละหมื่นไม่พอ ยังไงยังไง แม่รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งบอลไม้ศูนย์สองเหลือเท่าไหร่
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะมันดูไม่ได้เลยพี่
ดูไม่ได้เลยใช่ไหมแต่ว่าใครที่ดูดมาแล้วอ่ะได้แน่นอนลูกค้าถ้าใครที่ดูดมาแล้ว ข้อความมันจะส่งไปหาเลย นะคะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวหนูให้วนวนเสื้อสเวตเตอร์อีกรอบหนึ่งพันเก้าลูกค้าค่ะตอนนี้อย่าเพิ่งพิมพ์รหัสมานะแม่
เป็นไรเนี่ย มันเป็นแฟชั่นไง พี่ก็ลองมาใส่บ้างเดี๋ยวพี่เอาแบบนี้มาใส่แบบนี้เลยแฟชั่นไง
ตอนนี้อย่าเพิ่งพิมพ์รหัสมานะ ตอนนี้หนูปิดระบบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเติมให้ใหม่เดี๋ยวเติมให้ใหม่สักครู่เดียวลูกค้า ปกติมันต้องเช็คยังไงอ่ะ
ไม่เหมือนหมอปลาเลยวันนี้
คือตื่นทำไง
อืม
ตื่นทำอ่ะ
เดี๋ยวเติมให้นะแม่แป๊บหนึ่งแต่ถ้าใครดูดรอบแรกมาแล้วได้แล้วแม่โอนยอดไว้เลยนะคะแม่โอนยอดไว้เลยแต่ถ้า
ถอดเปล่า
แต่ว่าของบางตัวยังไม่หมดนะ
อ่า
ของบางตัวไม่หมดเดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้แม่จ๋าลิซ่าเหลือแต่ลูกรีวิวค่ะลูกค้าเนี่ยสเวตเตอร์ล็อตนี้ให้แบบเซิร์ฟเซิร์ฟนะแม่เอาไปลองดูพันเก้า เอาไปลองดูนะคะพันเก้าลูกค้า โอ้ติดต่ออีกทางค่ะพี่เดี๋ยวหนูให้น้องเปิดเพจให้ พี่เข้าเพจเลย เอาพี่นะ เฟซบุ๊กดีกว่า ใช่เฟซบุ๊กหนูจะไลฟ์เนี่ยไลฟ์ทุกวันเลยเผื่อพี่ไปดู เออเข้าให้ลูกค้าหน่อย นะคะ เดี๋ยวเติมให้นะแม่แป๊บหนึ่งกำลังเติมของให้อยู่พันเก้ากี่กิโลคะสี่สิบห้าโลแม่สเวตเตอร์ตัวนี้หนึ่งหนึ่งลูกสี่สิบห้ากิโลนะล็อตเนี้ยโกยได้โกยเลยเพราะว่าเดี๋ยวตู้หลังๆจากนี้จะเป็นล็อตสี่สิบกิโลทั้งหมดแล้วแม่นะอุบิเหตุโรงงานชอบแพ็คมาผิดแพ็คมาสลับเดี๋ยวสี่สิบเดี๋ยวสี่สิบห้านะคะให้เป็นงานสี่สิบโลหลังจากนี้ทั้งหมดเลยนะลูกค้าวันนี้งานอันนี้งานจีนแม่สวยใช่ไหมงานจีนนะงานจีนแล้วหนูขายแค่พันเก้าแต่ว่าแม่แม่ตัวนี้ยังไม่หมดแต่ว่าตอนนี้หนูปิดระบบอยู่พี่สาวอย่าเพิ่งพิมพ์มาพิมพ์มาตอนนี้มันจะยังไม่ดูดเดี๋ยวรอฟังสัญญาณแอดพอย <laughs> เดี๋ยวรอฟังสัญญาณแอด